ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหน้าโอกาสข้างหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสไม่ว่าแต่แต่ของคณะพวกพวกของพระอาจารย์นะครับ ก็คือทุก ๆ คณะนะครับก็วัดดอนแตงก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับครับ บางบางอย่างนะครับ ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า มันอาจจะขาดตกบกพร่อง ก็ต้องขอขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ขอรับผิดก็ก็ผมก็ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว แต่บางบางเรื่องบางอย่างถ้าเกิดว่า <coughs> ท่านใดองค์ใดถ้าเกิดว่าติดใจครับ แวะมาได้นะครับ จะมาจำพรรษาอยู่ด้วยกันก็ได้นะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับในในวโรกาสที่เป็นเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับ ผมก็ขออนุโมทนากับพวกคณะอ่าพวกอ่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนะครับ พวกท่านทั้งหลาย พวกอาจารย์ทั้งหลายครับ ก็ขอให้มีมีส่วนในเนื้อนาบุญนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าองค์หนึ่งองค์ใดสำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีหรือสำเร็จหลุดพ้นไปก็ก็ผมก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอมีส่วนในเนื้อนาบุญอันนี้ด้วยนะครับ ก็ก็ไม่มีโอวาทใด ๆ ครับ ก็ทุกทุกอย่างที่พวกท่านประพฤติปฏิบัติมานี่ก็ถือว่าเป็นโอวาทประจำตัวของพวกท่านอยู่แล้วนะครับ ก็ขอส่งเสริมและอนุโมทนาในเจตเจตเจตนาอันเป็นบุญเป็นกุศลที่ได้จาริกอ่าแสวงบุญนี้ครับกับคณะกับคณะเอ่อคณะของพระอาจารย์นะครับ แล้วก็กับความตั้งใจของท่านทั้งหลาย เพื่อรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พวกท่านทั้งหลายอ่า ปรารภไว้ด้วยด้วยแรงปรารถนาก็ถ้ามันไม่ผิดจากทำนองของธรรมหรือไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากำลังในชาตินี้ก็ขอให้ทุกท่านจงสำเร็จนะครับสำเร็จดังมโนรสทุกองค์ทุกท่านเทินขออนุโมทนาสาธุครับผม
ครับพระอาจารย์ท่านก็